มึงฟังกูมึงต้องสู้มึงต้องแก้ เพราะอะไรเพราะมึงคือยอดนักสู้เว้ยเฮ้ย
ขอให้ฝ่ายเขาหน่อยดิ
เออ
รอบนี้มึงจะแก้อะไรเพื่อน
เล่นอยู่นั่นแหละ
อุ้ย
เติมให้หน่อยสองหมื่นห้าพอ เขาที่เขาฝากไว้อ่ะที่เล่นได้อ่ะ เอาเขาเบอร์กรเนี่ยเอามาให้ เขาต้องแก้ โอ้ย ของกูเองก็ได้หรอกเอาเงินโดเนทมาเล่นไม่ได้หรอก
โอ้ย นี่แหละเงินโดเนทมันหมานไว้พี่จริงๆอ่ะ
เออเงินคนดูหมานจริงนะ
จริง
เมียไม่ด่าหรอก
ปวดหัวจัดเลยวะ
ถูกปะล่ะ เมียไม่ด่าหรอก สองหมื่นห้าเอง สู้ต่อไปเนี่ยเพื่อนสรุป
มึงกำลังใจมึงกำลังโอน
ทีหลังไม่ต้องดูให้มันนะเอาไปเล่นพนัน
stream อ่ะ ฮัลโหลใคร
อะไรนะ
stream มีคน stream อยู่เหรอ
ไม่มีพี่ไม่มีใคร stream มัน
อันนี้มันอ่านแชทไอ้นี่แชทลม
โอ้ยเฮียเน็ก stream ไม่
อ้าวเหรอพี่เฮ้ยลืมปิด stream ไป โอ้ยปิด stream จริงอันเนี้ย เฮ้ย เฮ้ยกูว่ากูปิด stream ไปแล้วนะ
ปิดพมา stream มาสองชั่วโมงแล้วไอ้เฮีย
ไม่ผมลืมผมว่าผมลงแล้วนะพี่ตอนสองโมง
โอ้เสียงรุ่นหมด โอ้ย
ลืมปิด stream
นึงฝากแล้ว รอแม่งเข้ากัน โอ้ยเฮียใน stream ไอ้ก็ไม่บอก
คนดูเขาไม่ว่าอะไรพี่หรอก
โอ้โหไอ้ stream ก็ไม่บอก น้ำส้มก็ได้น้ำส้ม น้ำอะไรอ่ะ พกเย็นปะ มากูขอแก้มารอบนี้ ขอค่ายนี่หน่อยเถอะไอ้เหี้ยพีจีไม่มากูขอพีพีหน่อยเถอะ โอ้ยปวดหัวเว้ย ว่ากูจะไม่ต้องมาตามทุนอีก คนดูช่วยผมหน่อยนะครับ
สวยพี่ เดี๋ยวผมเป็นกำลังใจให้พี่เองมา
ถูกน่ารักเพื่อนเกมนี้มาไหม
มาเพื่อนถ้าชูก้ารัดอะ
ชูการ์รักเบ็ดเท่าไหร่ดีเธอ
โอ้ยไอเกมนี้เห็นใครเล่นก็แตกนี่หว่า
ต้อง bet สองหมื่นรอบเนี้ยหมื่นห้าก่อนอะเบา
หมื่นหนึ่งไม่เอาแพงไปเจ็ดพันห้าไหม
เจ็ดพันห้าพอเจ็ดพันห้าพอพี่
เอาเจ็ดพันห้ากัน
โอเคพี่ ถ้าไม่ได้กำไรเอาตีมากระทืบหน้ากูเลย
มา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 
พี่เห็นใครเล่นไม่เคยเสียเกมนี้
อุ้ย
อุ้ย
มาแล้วห้าสิบหกบาท
ลั่น หิวข้าวเธอ ข้าวกะเพรามีปะ
ไม่เป็นไร
ลั่นนะกูบอกเลยนะม่วงมาอีกหนึ่งลั่น
มาแล้วสามสิบ
สวย
สวย
มีเหลืองมีเหลือง
โอ้โหโอ้โห
มีเหลืองมีเหลือง ค่อยๆไป
โอ้โห
ค่อยๆไปมีเหลืองมามีเหลือง โอ้ยนิดเดียว
นิดเดียวจริงพี่นิดเดียวจริงนิดเดียวจริง
ดาวต่อ
สวย
โอ้โหเหี้ย
กำไรแล้วก็จะกำไรแล้วพี่
โอ้ยแดงเต็มกระดานไอ้แดงเต็มกระดานโอ้โหไอ้เหี้ย โอ้โหไอ้เหี้ยมีแต่ scatter ไม่มีอะไรมากั้นเลย
อื้อหือ นิดเดียวพี่ ม่วงมาสวย
ส้มต่อ
ล้มต่อสวย เขียวอำลำ สวย
เฮ้ย
เฮ้ยลูกอม
เฮ้ย โบตัน
เออได้อยู่ลูกอมลูกอมโบตันโบตัน
โอ้โห
โบตัน
โอ้โบตันไม่มา
โอ้โห
นิดเดียวเนี่ย
เดียว ใกล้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 คืนทุนแล้วพี่
อุ้ย โอ้ยที่ตกใจยี่เห็นเขียวเยอะไอ้สัตว์ตกใจไว้ก่อน
อุ้ย
ลั่นอันนี้ลั่นอันนี้ลั่น
อุ้ย โอ้ทีเดียวไอ้เหี้ย
อุ้ยเกือบตายไอ้เหี้ยกำไร
ๆโอ้คิดดูถ้ากดสอง
แม่ผมบอกแล้ว
มัดกัน
หมื่นห้ารวยแล้ว
ไอเด็กกูถูกนะ
เออกดสองหมื่นห้ารวยไปนานละเพิ่มอีกสักหมื่นไปพี่ต๊อดจริงๆเว้ยกำไรพันหนึ่ง
หมื่น
ไอเน็กเน็กมึงไม่ต้องสอนเขาเดี๋ยวเขาเพิ่มอยู่แล้วเว้ยเ
มึงอะ
โอเค
พราะว่าพี่กูเขาใจอยู่แล้วด้วย
มีกระดาษกูปะ
เออไอ้เหี้ย
ไม่มีใครด่าเลยมีแต่คนบอก เล่นดีดี
เออ
แต่กูว่าไอ้ มันมันมันดูยากจังวะไอ้เหี้ยไอ้ชูการ์รัตเนี่ยไอ้สัตว์
ไม่ยากหรอกเพื่อน มันมันดูยากอย่างหนึ่งนะ
ตรงหัวใจ
ถ้าออกตังค์อะดูอะไรไม่ยากเลยแต่ถ้าไม่ออกตังค์มันจะดูยากนิดนึง
อ๋อ
เพราะตังค์คนอื่นไงเลยดูยาก
ตามันจะมองไม่เห็นใช่ไหม
ไม่ใช่ตังค์คนอื่นมันดูยากไง ลองเป็นตังค์ตัวเองอะน่าจะดูง่ายอยู่
โอ้ย เฮ้ย
โหนิดเดียวเนี่ย อุ้ย
อุ้ยโอ้ตัวถูกไอ้เหี้ย
อุ้ย
เฮ้ยตัวแพง
อุ้ยสามพันเลยเหรอ อุ้ยพันกว่า
โอ้โหกำไร
เอ้ยมาอยู่เนี่ยชูการ์รัสไอสัตว์
บอกแล้วให้กดเยอะๆให้กดเยอะ
มีใครด่ากูปะ ทุนเท่าไหร่ครับเสียตากำมารอพ่อมึงอะ
ไม่ไม่อันนี้เขาได้จริงนะพี่ต๊อดอะ
ๆเสียกันมารอ
โอ้โหนิดเดียว รอแม่มึงอะ
ไอ้เหี้ยกูได้กี่เงินไหวะไอ้เหี้ยแบงค์พันอะ
เออกูว่าถ้ากดรอบนี้หมื่นแปดเนี่ยมันกูว่าได้กินเงินจริง
จริงจริงจริงพี่ชายกูเล่นแล้วแล้วพี่ต๊อดเขาเล่นเขาเล่นไม่โลภนะเขาเล่นฉลาดนะ
จริงจริงอันนี้ เออใช่
เขาไล่เบ็ดอะไรอย่างงี้เป็นหมดนะ
จริง จริงจริงพี่